สวัสดีครับเพื่อนๆทุกผู้ทุกคนนะครับเด้อขอบคุณได้หลายครับที่เขามาเยี่ยมมาชมเป็นกำลังใจ ในช่องเฉลิมอุบลคนดอนมดแดง คลิปนี้ก็ จะพาพี่พาน้องมาเลาะทงเลาะหน้าครับ รอดแล้วครับรอดแล้วเขาครับ หลังจากที่หลายเดือนที่ผ่านมา แล้งครับพี่น้องบ่มีฝนมีฝนเลยครับ วันนี้พายุ โนอึลครับพี่น้อง เอื่นถืออยู่เนาะโนอึลครับ นำความชุ่มฉ่ำนำสายฝนนำ มาฝาก จังหวัดอุบลราชธานีครับตอนนี้พาพี่น้องมาเบิ่งต้นเขาอยู่อำเภอดอนมดแดงครับ โอ้ยเขากำลังกลมครับ กำลังตั้งท้องครับพี่น้อง โอ้ยแนมไปสุดลูกหูลูกตาครับพี่น้องต้นตาลก็มีเนาะ ไปไปเลาะเบิ่งไฮ่เบิ่งนาครับพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศแบบบานๆเนาะแบบชนบท แบบทงไฮ่ทงนาซะครับพี่น้อง ฝนตกมา นึกว่าจะบ่ได้กินข้าวเนาะถ้าไปเบิ่งคลิปเก่าๆนะครับโอ้ยนะครับ น้ำบ่มีเลยนะครับน้ำน้ำบ่ขัง ไฮ่นาเลยครับ วันนี้โอ้ยพายุโนอึลเข้ามา ซึ่งก็จะอยู่อีก มือสองมืออยู่นะครับเนาะเข้ามาฮอดวันที่ยี่สิบโอ้น้ำน้ำไหลให้หน้าเลยครับพี่น้องเนี่ย เห็นแวบๆนี่ครับนี่ครับ นี่เอาท่อไว้ โอ้กระปูหน่อยวะนี่อ๋อดินเมียนเอาไปแล้ว ถือฝนนะครับ อืมโอ้น้ำไหลแห้งบ่ครับ น้ำใสนะครับน้ำฝนนะครับ มองแล้วสดชื่นเนาะพี่น้องเนาะ ครับไปเป็นเลาะ ตกทั่วภาคอีสาน อยู่บ่น้อครับพี่น้องเห็นว่าฝนสิเข้าทั่วอยู่เด้ครับเนาะ ทั้งสารคามทั้ง ศรีสะเกษ นครราชสีมาอีสานใต้ นะครับตกเกือบทุกจังหวัดนะครับ แต่อีสานเหนือ ก็น่าจะตกคือกันนะครับ พายุลูกนี้เข้านะครับโนอึลครับพี่น้อง ตกช่วงนี้พอดีฝนตกลิ้นครับพี่น้อง เขากำลัง กำลังงามนะครับพี่น้องกำลังเล่ง ครับเลาะมีคันธนาครับ คันธนาก็จะใหญ่นะครับเพราะเขาใส่รถไถ นะครับปรับคันธนา ครับ ระวังสิบพันเด้อหมื่นครับพี่น้องหมื่นตัวหลุดได้พัฒนา ย่างดีๆจิกเท้าดีๆครับ พาพี่พาน้องเข้าไปเลาะเบิ่งทงหน้านะครับ โอ้นะครับต้นเขา นี่นะครับน้ำเต็มเลยครับพี่น้องเบิ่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 งน้ำครับปูล่ะ โอ้ย ไหลจนจนนะครับพี่น้อง ซูมจะชัดโอ้ ปลามีปลาไหลลงบ่นี่ อ้าวพี่พี่พี่ไหลลงพี่นี่เบิ่งเบิ่งครับ นี่เอาเอาแยงไว้ป้องไว้นี่ โอ้ จำลองดูมีบ่ อืม มีบ่ได้หามียังบ่จำเบิ่ง โอ้มีปลาหน่อยดึงโอ้คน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  โอ้ ครับพี่น้องครับเอาบรรยากาศทงไฮ่ทงนา มาฝาก นะครับเขียวขจีเนาะครับ ขอบคุณพี่น้องหลายๆนะครับเด้อที่เขามาเยี่ยมชมรับชมนำถ้าถูกใจก็ลืมกดไลค์เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับเด้อครับพี่น้อง ครับ น้ำเต็มหนึ่งเอาไว้เจอกันในคลิปต่อไปเนาะ คลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย